เขาก็เลยใช้เอ่อ volume ร่วมกันครับ ดังนั้น volume ที่เห็นน่ะบน OpenSea กับบน เอ่อ บน Quix อะประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะจะแชร์กันอยู่ จะมีส่วนหนึ่งที่ไม่แชร์กันแค่นั้นเอง ครับ ตามนั้น อือฮึ ความจริงมีคนมีไอเดียเยอะนะ แต่ไม่ยอมเปิดไมค์มาพูดนะครับ มีอ่าอย่างแคนดี้บอกว่าจริงๆไม่ถึงขั้นว่ามีต้องมี Marketplace เนาะ แล้วเรามีอะไรฮะ อ่ะ เราอ่านอยู่อย่างใจจดใจจ่อ ไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบพิมพ์มาได้เรื่อยๆครับ ทุกคนรออยู่นะฮะ หยอกหยอกหยอก ชอบแกล้งคุณ อืม ก็ก็เข้าใจเรื่อง native marketplace อะครับ แต่ก็ต้องมองยาวๆอะเนาะว่า ถ้าเกิดทำมาแล้วสุดท้ายโดนเจ้าใหญ่ตีหัวพั่วอะไรเงี้ย ก็ก็เจ็บอยู่ อ่า ขอพื้นที่ให้คนสนใจคอในออฟแล้วมาส่องง่ายๆ อ๋อ อันนี้คือ aggregator ครับ aggregator ก็เป็นอีกหนึ่ง space ที่น่าทำนะครับ เอ่อ อย่างที่ Blue Sweep ทำอ่ะ เออ จริงๆ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เพียงพอแล้ว เดี๋ยวยังไงขอไปคุยกับทีม Blue Sweep นะครับ ว่าเขามีแผนจะทำอะไรแบบนี้ไหมเนาะ จริงๆก็คุยแล้วละนิดหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีความคืบหน้าอะไรเดี๋ยวบอกอีกทีนึง อืม แต่ก็ก็เกริ่นไว้ก่อนแล้วกันก็คุยกับทีม Blue Sweep แล้วนิดหน่อย ครับ ใช่ เพราะเขาไม่เพิ่มทุกคอ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงช่วงเริ่มต้นของเขาครับ ช่วงเริ่มต้น ถ้าเขาจะปรับไปเพิ่มทุกคอเขาก็ทำได้ เพียงแต่ว่าเขายังไม่อยากให้ทำเพราะว่าเดี๋ยว มันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะแก้ไขไม่ทัน สุดท้ายถ้าอยากจะให้มันเพิ่มทุกคออัตโนมัติอะเขาดีดนิ้วแป๊บเดียวเขาก็ทำได้ละ ไม่ใช่ปัญหาเรื่องเทคนิคครับ เป็นปัญหาเรื่อง ไม่ใช่ปัญหาด้วยซ้ำเป็น policy ที่ค่อยๆเริ่มทำจากเล็กไปใหญ่ครับ ครับ ทีนี้ ดีดนิ้วแป๊บเดียวเขาหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีลอน มัสก์ โอเค ตามนั้นวันนี้ก็น่าจะ ครอบคลุมเนื้อหาหลายๆอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจริงๆเรื่องนี้มันยังไม่จบอ่ะ ยังมีอีกหลายเรื่องที่จะคุยกันได้นะครับ ลองไปคิดเพิ่มก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวมาคุยกันอีกรอบนึงว่า เอ๊ะ มีอะไรที่เราจะต้องมานั่งทำเพิ่มนะครับ อันนี้ก็ในมุมมองของคนที่ถือว่าเป็นเจ้าของโปรเจกต์ Apetimism ร่วมกันแล้วกัน จะทำยังไงให้ตรงนี้ถือเป็นวิกฤตหน่อยๆ เป็นโอกาสนิดๆ จะทำไงให้เราทำลายวิกฤตตรงนี้ไปได้ แล้วก็คว้าโอกาสมาได้นะครับ เรามาร่วมทำกันเถอะเนาะ อืม
อาจารย์ครับสุดท้ายคำถามสุดท้าย
ได้ครับ
Quix เนี่ยฮะเราต้องทำอะไรกับมันไหมฮะ ในระหว่างที่มันเนี่ยจังหวะที่มันจะออกเนี่ยเราเราต้องไป หรือก็ปล่อยปล่อยไป หรือต้องทำอะไรกับมันไหมฮะ ในจังหวะที่จะจังหวะเนี้ย
ถ้าทางโปรเจกต์เราคงไม่ต้องทำอะไรอะครับ แต่ว่า เอ่อทางคนทั่วไปอะครับ เดี๋ยวอาจจะต้อง ให้ทุกคนไป revoke contract ออกจาก Quix ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเขาปิดบริการแล้วก็คือไม่มี maintain แล้ว แล้วเราก็ต้องลดความเสี่ยงตรงนี้ลงแค่นั้นเองครับ แต่ส่วนเรื่องอื่นคิดว่าคงไม่ต้องทำอะไรกับเขานะ อาจจะต้องแบบเขียนจดหมายเอ่อขอบคุณ ที่ร่วมหัวจมท้ายกันมา หลายเดือนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปร่วมหัวจมท้ายกับเจ้าอื่นต่อ ใช่ครับ revoke แบบที่อาจารย์ ซี ที เค ทำมานะครับ แล้วก็ตั้งที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เอาเลย เอาเลย มีความเคลื่อนไหวจากทางออฟไหมครับ ไม่มีครับ ออฟเขาแค่รีทวีตให้ให้อ่านครับ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ Quix เขาจะประกาศ แล้วหลังจากนี้ถ้าเกิดมีอะไรที่ออฟอยากจะทำจากออฟ Collective อะไรเงี้ย เดี๋ยวเขาคงประกาศ แต่ตอนนี้ยังไม่มีครับ Quix มีโอกาสจะมีคนอุ้มไหมยากมากครับ แต่กี้นี้เราเอาตัว B ไอตัว เอ่อ หลักเขาเรียกว่าอะไรนะ balance sheet ให้ดูแล้วนะครับ จะเห็นว่ามันไม่มีโอกาสเลยที่มันจะ profitable เอ่อแล้วก็ไอตัว stack อะถ้าเกิดในมุมของเราที่เป็น developer แล้วกัน เราไม่คิดจะซื้อ stack นี้ เราคิดจะทำใหม่ ดังนั้นในแง่ของคนอุ้มจากทั้งทาง business และทาง tech อะไรเงี้ย เราว่าน่าจะยากทั้งคู่ครับ ครับ ถามว่า ซี แซด จะจะอุ้มไหม อึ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  อืม เอาเดี๋ยวไว้เล่าอะไรให้ฟังแล้วกันอีกอีกอันนึง อันนี้ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกัน นะครับ แต่ว่า ซี แซด ให้ให้มองมุมละกันว่า ซี แซด เขาค่อนข้างเป็นนักธุรกิจ แล้วก็ สิ่งที่ทำอยู่ตอนเนี้ย เขากำลังคว้าโอกาสจากการที่มันมีคนที่กำลังเจ๊งกำลังจะล่ม แล้วให้ได้ให้เขาให้พวกเขาเหล่านั้นอะมาอยู่ใน ecosystem ของ Binance แล้วผมก็เชื่อว่า เอ็น เอฟ ที ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ Binance เขากำลังสนใจอยู่เหมือนกันด้วย ดังนั้นอย่าคิดว่า ซี แซด เขาไม่สนใจตรงนี้นะครับ เขาแค่ไม่น่าจะสนใจ Quix แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่สนใจ เอ็น เอฟ ที ที่อยู่ใน Optimism ยังไงเดี๋ยวเอ่อรอดูก่อนละกันว่า ซี แซด เขามีแผนจะทำอะไรไหมหลังจากนี้เนาะเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ ทิ้งไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคงมีอะไรน่าตื่นเต้นหลังจากนี้แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะจ๊ะ ช่วงนี้เห็นเงียบๆแต่มีอะไรสนุกสนุกเยอะนะ ขอบคุณนะครับมอมอครับ ตามนั้น โอเค ขอบคุณทุกคนมากสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครมีอะไรก็ discuss กันเพิ่มได้นะครับ ในห้องต่างๆนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดห้องกันอีกรอบหนึ่งในหัวข้อว่า เดี๋ยวมาใช้ Exchange ไหนดีในวันที่ไม่มี Quix แล้วเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวมา educate กันทั้ง คือมันไม่ได้จบแค่ใน Apetimism นะครับ ความรู้ที่เรามีตรงนี้จะส่งต่อไปยังโปรเจกต์อื่นๆด้วยนะครับ เราก็จะโตไปพร้อมกันในทั้ง ecosystem เลย ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ หวังว่าวันนี้จะมีประโยชน์เนาะในมุมมองหลายๆอย่าง ไม่ใช่มุมมองของ เอ่อแค่ว่าแบบ เอ้ย เอฟ ที เอ็กซ์ หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่เป็นมุมมองเรื่องของธุรกิจจริงๆ ทำไม Quix ถึงจะต้อง wind down business เวลาเราข้อมูลต่างๆที่ไปหามาเนี่ย ก็เอาไป apply กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับตอนนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ลองไป research เพิ่มดูแล้วกันเนาะ ขอบคุณทุกคนมากครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวรักษาสุขภาพนะทุกคนช่วงนี้ฝนตกหนักนะครับ ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันอีกเรื่อยๆในอาทิตย์หน้า เดี๋ยวมาคุยกันต่อในเรื่องนี้แล้วกันจ้า บ๊ายบายครับ สวัสดีทุกคนนะครับ คิดถึงนะจ้าทุกคน love love บ๊ายบายจุ๊บๆ